เอาเบิ่งใกล้ๆครับผม
ตุ่มละเตียงอยู่ แม่กิ๊กบ่ฮู้ว่าสิมานส่ำใด
อุ้ย อุ้ยปลากั้งครับผม
3 4 5
โอ
อ้าวตุ่มเนียง้เลยอ้าย
ตุ่ม
ตุ่มตีงขนาดเลยอ้าย
ตุ่มติงเลยบ่
โอ้ย
โอ
โอ้
้
ตุ่มโยดตุ่มโยด
ปลากั้งใหญ่เทิงปลาซิว
ตุ่มโยดตุ่มโยดอ่ะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า สวัสดี FC ทุกคนทุกท่านเนาะจ้าที่เขามารับชมช่องแม่กิ๊กพาลุยจ้า
สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ FC ทุกคนทุกท่านอีกคือเก่าครับผม
จ้าทั้งที่อยู่ในประเทศและก็ต่างประเทศเนาะจ้า
ครับผม
มื้อนี้พ้อกันกับแม่กิ๊กพาลุยในวันที่5เนาะจ้า5 มกราคมปี 2567จ้าพี่น้อง
ปี67เด้อครับ
แม่กิ๊กก็พ่อกิ๊กมื้อนี้บ่ได้พาเข้าป่าหาเห็ดเด้อจ้า พาลงห้วยลงฮ่องหน่อยเนาะ
แม่นครับมาหาหม่องเย็นๆบรรยากาศเย็นๆร่มๆร่มรื่นแหละครับผม
อากาศร้อนๆแล้วเนาะจ้าเนาะ
แม่นครับ
ก็ออกมาสายๆแล้วจ้ามื้อนี้พ้อกัน เที่ยงละจ้า
แม่นครับผม
เพราะว่าเมื่อเช้านี้ค่ะซ้อมตุ่มเนาะ
นี่ครับผม
ค่ะตุ่ม
นี่อุปกรณ์มื้อนี้สิพามาหาใส่ตุ่มครับผม
จ้า
ใส่ปลาใส่ปูไปครับผม
เมื่อเช้านี้ค่ะเย็บตุ่มเด้อพี่น้องเพราะว่าตุ่มบ่ได้ออกงานดนเนาะค่ะบ่ได้ออกงานเป็นปีแล้วค่ะก็เลย เย็บซ่อมแซมแล้วจ้ะหมองขาดปองขาดปองหัวเนาะ
ครับผม
เทื่อสิแล้วพี่น้องก็สวยเติบจ้ะ
มื้อนี้ก็มาเขต บ้านหนองเม็กตำบลไหคาอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีคือเก่าเด้อครับผม
จ้าไปลุ้นไปชมกับแม่กิ๊กพ่อกิ๊กเลยจ้าว่าใส่ตุ่มครั้งแรกของปีของเฮาน่ะสมานบ่เนาะ
แม่นครับใส่ตุ่ม <laughs> ใส่ตุ่มปี67นะครับ
สิมานบ่สิได้พอได้หมกได้แกงบ่เนาะจ้าไปลุ้นกันจ้าไปกันจ้า
ไปครับไปเบิ่งครับผม อันนี้แหละครับบรรยากาศน้ำลำห้วยลำหองครับผม กะตุ่มหลังแรกสิลงสู่น้ำกะแม่กี้เป็นคนใส่ครับผม <laughs> นี่ครับผมบรรยากาศร่มรื่นเย็นสบายพี่น้องลงมาน้ำมาไหนแจ๊กซิมีปลาบ่กับบ่ทันหูครับเป็นลุ้นน้ำกันครับ นี่ครับผม อ้าวหลังแรกของ
แหกมานเอาลงเลยจ้ะ
แหกหมานครับผม มื้อนี้อาหารก็สิมีโครงไก่กับ ลำเขาเด้อครับผม
ทำเขาแบบเก่าละค่ะ
อ้ามเขาคือเก่าครับผมสูตรเก่าครับ
อันนั้นมันนี่จักหน่อยพอเป็นยังเนาะ
แม่นครับผมบ่เป็นหยังครับ ก็ฮอตะมาทดลองเป็นมื้อแรกครับผม
วันแรกของปีค่ะที่ใส่ตุ่ม
แม่นครับผม นี่ครับ
น้ำบ่ไหลเฮาก็ใส่
ลำก็ใส่ข้างในหัวไอ้ โครงไก่ก็ผูกไว้ครับผม
ขาดแน่อยู่เลยขนาดว่าเย็บ แต่ว่าข้างน้ำบ่ท่วมดอกมองค่ะ
เอาครับผมป่าหลังต่อไปครับผม
ไป ไป ไปขวดบ่
เอาหลังสองครับผม เอาดีๆได้ไหมกิ๊ก
ก็ว่าดีๆอยู่เมื่อวานก็ ปีนเผาลงพี่น้องเอ้ยมาแต่พอกิ๊ก ไม่กิ๊กก็ล่มคือกันเมื่อวาน ผ้ากระตาเฮ็ดขวม
เหมือนหากใหม่ครับผม
ดีนะ เฮ็ดบ่มุน
แม่นครับ บรรยากาศเย็นๆเด้อครับมื้อนี้ ถ้าลุ้นนำกันตอนพุ่นล่ะครับตอนยามตอนใส่นี่สิให้ใส่บ่ให้เบิ่งหลายหลังครับผมสิฟ้าวใส่ครับผมเวลามันก็เที่ยงแล้วครับผม
จม
จมบ่เป็นหยัง
เอายามไว้อยู่ดอก
ยามไว้อยู่ นี่ครับผม เรียบร้อย
ไป
หลังอีกหลังหนึ่งครับผม
หลังที่สาม
หลังที่สามครับผม
พอดีถ่วมแต่หมองอันนี้เพิ่นเนาะ
แม่น
ถ่วมแต่ปลาเขาเพิ่นพอดี บ่ได้ถ่วมตุ่มเขาเรียกในปลาเขาเพิ่น
โอเค นี่แหละครับลำห้วยลำหองครับผม
อ้าวพระเอกใส่อีกพี่น้อง เอามันมาเด้ออ้าย
โอ้ ชัวร์ครับชัวร์มื้อนี้ลุ้นกันครับ
พาลงห้วยมานี่บรรยากาศเย็นชื่นใจพี่น้องเล่นน้ำจ้ะ อากาศร้อนเอาหรือเฮ็ดสิออกอีกอยู่บ่จักพี่น้องร้อนๆ เรียบร้อยค่ะ
เอาครับบัดนี้หลังสุดท้ายครับผมม่วนที่ใส่มาหันกะหลายหลังอยู่ดอกครับมื้อนี้เอามาประมาณจักหลังเมื่อกี้
14บ่
ประมาณ14หลังครับบ่ได้นับเบิ่ง เพราะว่าตัวขาดแห้งหลายก็บ่ได้ใส่นะครับ
ตัวนี้มันสิใส่ได้บ่หลังสุดท้าย
ได้ นี่ครับลำห้วยลำหองครับผมพูน น้ำก็บ่ทันลดหลายปานใดเด้อครับนี่ น้ำยังเต็มที่อยู่ครับ
มาปีนั้นน้ำบกบด
ครับมาคู่ปีน้ำจะลดลงไปเป็นว่างไผว่างมันเมื่อกี้คือใจหันบอกว่าใส่นุ่นดินใส่บ่
นี่ค่ะนอนดินทราย
นี่แหละนี่แหละเออตรงหน้านั่นแหละ มา หลังสุดท้ายบัดนี้ก็สิไปพักจะข้าวก็จังสิยามใหม่นะครับผมลุ้นกันตอนยามพุ่นละครับ
เด้อค่ะเด้อ
แม่นครับผมมาเมื่อกี้ นี่แหละครับ จุดพักครับผม นี่พอกี้ก็ไม่กี้
เกือบบ่ายโมงบ่
เกือบบ่ายโมงแล้วครับผมใช่แล้ว
ดูชัดๆสิกี่โมง ตอนเราเริ่มใส่กระเทียงแล้วเนาะ
แม่นครับ
เกือบบ่ายโมงเราใส่ชั่วโมงหนึ่งพอดี
ก็รออีกจักชั่วโมงหนึงก็จังยามครับผมเพราะว่าตุ่มจมนะครับยานเพิ่น
ตอนนี้เที่ยง50
หายใจบ่ได้ครับผม
ตอนที่เราใส่ก็5:50ใช่ไหม
แม่นครับ
เที่ยงพอดี
นี่ครับ จุดจอดรถก็อยู่พระลานหินนี่ครับนั่งพักกินข้าวกินน้ำหรือว่าพักผ่อนไปในตัวซะก่อนครับผมค่อยลงไปยามครับผม นี่ครับ บรรยากาศรอบๆนี่เป็นพะลานหินนะครับ โอ้นครับผม เอาลุ้นกันบัดยามครับผม พักผ่อนเดี๋ยวเขาจะอีกชั่วโมงหนึ่งครับผม เอาครับผม ได้เวลาพาไปยามตุ่มกุ้งแล้วครับ ไปลุ้นนำกันครับผม
ตุ่มปลา
โอ้ ตุ่มปลาครับผม ใส่กุ้งก็ได้แหละครับกลางคืน <laughs> พอพิษครับผม โทษครับผม ไปครับผม เดี๋ยวนี้ก็เป็นเวลาบ่ายโมงกับบ่าย 2แล้วล่ะครับผม บ่ไปกับบ่าย 2แล้ว แม่น ไปครับผม หลังแรกแหกหมานมาลุ้นกันเลยครับผม สิมีหมานบ่ครับมื้อนี้ เฮาจะมา
ประเดิมมื้อแรก
มื้อแรกครับผม
ตุ่มตีงอยู่ได้ล่ะ
บอกเว้ย คือตีงแฮงอยู่ ตีงอยู่ครับผม
ตุ่มตีงขนาดนี้เอ้า
แม่นบ่ เอา เบิ่งใกล้ๆครับผม
เมื่อกี้บ่ฮู้ว่าสิหมานส่ำใด
อุ้ย อุ้ย ปลากั้งครับผม
ปลากั้งสาม สี่ ห้า
นี่ครับผม
ปลากั้งหลายตัว อาจจะพอตุ่มตีง
ซัดน้ำให้เล็ดนะเมื่อกี้ แม่น ปุ่นปลากั้งใหญ่ครับผม
ใหญ่เติบ
เอ้ย เอาขึ้นมาเมื่อกี้ โอ้ย ปลากั้งใหญ่ครับผม
เอาคาตาเลยนะเนาะ
แม่นครับผม นี่ครับผม สิมีน้ำแข็งนิดน้อยหนึ่งครับผม
หลังแรกแหกหมานก็ถือว่ามีเนาะ
มีอยู่ครับ น่า ปลากั้งตัวงาม โอ้ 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 เพิ่นนี่เต้นดีเด้อครับ เป็นไปได้อยากใส่ผ้าแยงไว้เด้อนะ
ถ้าปลากั้งเขานี่ ปลาซิวเขาบ่หลายเนาะ
แม่นครับ
นั่นๆๆ ปิดก่อน
ปิด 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 ปิด
ใส่ถุงแยงไว้
เดี๋ยวค่อยใส่ถุงแยงให้ยามได้หลายๆหลังก่อน ไปครับ
ตัวนี้ปลาซิวยังสองตัว เดี๋ยวมันสิออกก่อน
แม่นครับ ไปครับ ลุ้นหลังต่อไปครับผม โอ้ หลังสองครับผม อันเริ่มกระสอบใส่ตุ่มครับผม ได้ถือเอาบาดนี้ นี่แหละครับ มื้อแรกก็หลงๆลืมๆสิละครับผม
เอาของไปได้เนาะ มื้อแรกเนาะ
แม่นครับ
เอาหลังสองเป็นจังไดพี่น้อง ลุ้น
มีบ่
จ้ะ
โอ้ งามอยู่ครับ
งามอยู่ก็ได้
จุ่มน้ำท่านออกก่อนเมื่อกี้
ล้างน้ำ ล้างน้ำ
นะครับ งามๆครับ ปลาแตกสวดๆอยู่ครับผม เอา
ขาวเนาะ
ปลาขาวครับผม เอา ครับ หลังสอง ปลาตัวงามเลยคือเก่าครับ ขาคือตัวเนาะ โอ้ เป็นปลาหางแดง ปลาขาวหมุนเนาะ
จ้ะ
ซิวขาว เอา เดี๋ยวไปอีกหลังต่อไปครับผม อีกหลังหนึ่งครับผม ให้แม่กิ๊กลงไปเอาครับ เมื่อกี้ขี้ถาลุ้นอยู่พี่ มีบ่แม่กิ๊ก
ปลาอยู่ข้างนอกคือหลาย
โอ้
ปลากั้ง
ปูขนก็มี ปลากั้งก็มีครับผม
ปลากั้งก็มี อีปูก็มี
เอาขึ้นมาพี่ เอาขึ้นมาแล้วครับผม
ปลาซิวเขาก็มีอ่ะ
เอ้ยเนาะ
ปลากั้งก็มี ครับผม เอาแบบได้นี่ แบบ โอ้ แบบของกระเต็ม ปลาเหีย ตุ่มค่ะ ขนาดว่าสมแล้วนี่
เนาะ ปูก็มีครับ ปูขน เอา
เพิ่นขวางลำเลยเด้อีปู
แม่นครับ
นี่เด้อ โดดบาดเดียวลงน้ำซะและเว้ย
ปูขนคือขสันลงยากเลยเนาะ
ยากแล้วเนาะ เพิ่นหนีไป มึงอ่ะเห็นบ่
ฉันจะจับจ่อเพิ่น จับเที่ยงห่าง ปล่อยเพิ่นไหลลงไป
เพิ่นขวางลำ
ออกยากแฮงครับผม ปลาตัวงามหลายตัวนะครับ สันลงไปเรื่อย นี่ปูก็ลงไปแล้วครับ เอาออกยากแฮงครับ นะครับ งามๆครับ
เห็นบ่ล่ะ เบิ่งลงไปอยู่
แม่นบ่
เห็นปลาอยู่ในตุ่ม
เห็นอยู่บ่
เห็น
เห็นปลาอยู่ครับ
แต่บ่ฮู้ว่าหลายว่าน้อยปานใด
แม่นครับ ไปลุ้นนำกันคือเก่าครับผม
ปลากังก็มี
โอ้ ถ้ามีปลากังปลาซิวย่านขนาดนี้ครับ
เห็นปลากังอยู่อะ
โอ้
ตุ่มยังเลยอ้าย
ตุ่มโยดเด้อครับ
ปลาซิวก็หลาย
สันน้ำมันนะเมื่อกี้ เดี๋ยวพยายามสันน้ำออก
เมื่อกี้ย่านว่าตุ่มขาดแล้วมัน โอ้ ปลากังก็หลาย อ้าย ปลาซิวก็หลาย หลายอยู่
โอ้ นี่ครับ แบบหลายอยู่ครับ โอ้ หลังนี้ก็แน่นอนเนาะ
เดี๋ยวเอามาไกลๆน้ำก่อน
เอาไกลๆน้ำนี่
อันตราย
อันตรายมาก โอ้ หลังนี้เขาท่าอยู่ครับ
นี่อ้ายผูกตายว่ะ อู้ หลายเลยเลยอ้าย
คุณครับ ได้หลายเติบแล้วครับผม ปลากังเต็ม
ปลาธรรมชาติ ธรรมชาติค่ะ
บัดนั้นค่อยแยกปลากังออกใส่ผ้าแยงเขียวเนาะ
แม่นจ้ะ อ๋อ ปิดก่อน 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 เต้นดีแฮง
แม่นครับ
หาวคัก หาวคัก
เอาละครับ หลังต่อไปข้างหน้าไปเรื่อยๆครับผม นี่อีกหลังหนึ่งครับผม หลังนั้นสีติ่งๆนี่เมื่อกี้เนาะ ครับผม พี่กิ๊กขึ้นมาเลย นี่ครับผม โอ้ ปลากังครับ
สวด สวดคือเก่า
เดี๋ยวมันลงเร็วเนาะ เอาขึ้นมาพี่กิ๊ก
นี่เด้อจ้ะ ปลากั้งสอง
เอาอีกหลังนี้ครับผม หล่นอีกคือเก่าครับผม
หลังนี้พ่อกิ๊กเป็นผู้ใส่
พ่อกิ๊กใส่หลังนี่เป็นจังได๋เนาะ หมานเนี่ยบ่เนาะ
มันบ่ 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 ลุ้นกันพี่น้อง พ่อกิ๊กใส่นี่มีปลาบ่
โอ
ว้าว
้
มีของเพิ่นอยู่ตัวละจ้า เพิ่นน่ะแตกสดๆอยู่จ้ะ
ตัวงามอยู่เนาะ
จ้ะ
นี่แหละครับ ปลาซิวน้ำห้วยน้ำหนองครับผม ก็จะเป็นปลาพวก
หลังนี้เป็นซิปตัวนี้
ปลาขมุนแน่ปลา
ปลากั้งนี่
ซิวเขาปลากั้งปูขนไปเถอะละครับ ปูภูเขา
หากินตามธรรมชาติเนาะ
แม่นครับ
หอยธรรมชาติบ้านเฮาจ้ะ
แม่นครับผม
หลังนี้เป็นซิปแล้วค่ะเด้อ เป็นซิปก็ต้องเอาออกทางซิปนะคะ จะเอาออกยากกว่าอัน
แบบเป็น
แบบผูกแน่เนาะ
แม่นครับ
เนี่ยจ้ะ
นี่ครับโอ้ยปลาตัวงามเลยครับ
ปลากั้งก็ถูกทุกหลังเลยปลากั้งนี่
แม่นครับ
ปลาช่อนกั้งทุกเขาทุกหลังจ้ะ
ถ้าเพิ่นเขาหลายๆปลาซิวสิบ่อยากเข้าเด้อครับเพิ่นไล่ออกมา
เพิ่นไล่ไปเพิ่นเขาไปกินปลาซิวเด้พี่น้อง
แม่น
ปลาใหญ่กินปลาเล็ก เป็นปกติเนาะ
แม่นครับผม
ไปเข้ามา
ไปบ๊ายบาย รุ่นหลังใหม่ครับผม อีกหลังครับผม
ใส่ไว้เป็นแป้นหน่อยเนาะ
ใส่เป็นแปลนครับผม
โอ้ ตุ่มตีขนาดนี้ไอ้
ตุ่มติงเลยบ่
เอ้ย
อุ้ย
โอ้
โอ
ย้ตุ่มโยดตุ่มโยด
ปลากังใหญ่เทิงปลาซิว
ตุ่มโยดตุ่มโยดอ่ะ
โอ้ย
หลายนึง
โอ้ยปลากังตัวใหญ่เนาะ
จ้ะ
โอ้นะครับ
น่ะ
เอา
โอนโตนจ้ะโอนโตน
นี่ครับผม เป็นไดบัด
นี่ไอ้ผูกไปไหนนี่ตัวนี้
แบบซิบมั้งน่ะ
คือส้มผูกตาย
ซิบซิบซิบ
สิบติโอ้สิบอีหลี
แม่นเอา
สิบกับสิบตายพี่น้อง
ครับ เดี๋ยวทั้งหูเขาเนาะ
<laughs> ต้องออกทางปองที่เพิ่นเขานะคะ
นี่ครับปลากังตัวใหญ่ๆใส่สวยๆครับผม
โอ้ย เอ้ยเป็นตา เลี้ยง
โอ้
ลงหมอ
เมนูมาแล้วนี่
นั่นนั่นแม่กิ๊กวางตัว
นั่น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 ลงน้ำอ้าวตกน้ำเรียบร้อยแล้วครับหนึ่งตัวเอาปล่อยเพิ่นไป
ปล่อย ตกน้ำบ่เรียบร้อยได้ ตกน้ำเพิ่นก็สบายเลย
ตกน้ำ
อย่าว่าปลาตกน้ำสิเรียบร้อยไหม
ปลาลังกอเนาะนี่ครับงามครับใส่สวยๆ
จ้ะ ปิดไว้ก่อนนะคะ โดดเร็วมาก
ปิดครับ นี่ครับจ่อต้องอีกหลังหนึ่งครับผม
อันนี้จ้า
เอ้ย
อันนี้จม
เป็นได้หลัง
จังหวะเดือใส่จม
คือน้ำใสไหลเย็นเห็นตัวปลาเด้
มัน ไหลเย็นเห็นตัวปลา <laughs> แต่ว่าตอนนี้เห็นตัวปลา โอ้
โอ้
อู้ยปูอีกแล้ว
ปูขนอีกครับผม
ทั้งปลาทั้งปูเลยจ้า
ปูขนอีกครับ
ทั้งปลาทั้งปูลงกันเลย
สวยๆครับผม โอ้หมานอยู่ครับมื้อนี้ แต่ละหลังก็ถือคู่หลังอยู่ครับ
ถือว่าหมานอยู่เนาะ
แม่น
นั่นอีกระปูนี่ออกยากๆเลย เพิ่นจะขวางลำ
เนาะ
แม่นจ้ะ
ค่อยๆสั่นมันลงมา
บ่ได้ต้องพื้อออก
ปีนเพิ่นออกมาเนาะ
ปีนออกมา
ผู้คน
ระวังแต่เพิ่นสิใส่มือเท่านั้นล่ะ
แม่นจะได้เลือกเพิ่นออกนะเพิ่นกัดปลาครับผม
มีปลา
เอ้าปลางามแล้วครับผม ครับรุ่นต่อไปหลังต่อไปทางหน้านะครับผม นี่ครับอีกหลังนึงครับผม ตุ่มก็ได้หอบเอาเลือบสอบใส่ครับพี่น้องบอกอีกทีนึงครับ <laughs> เอาเมื่อกี้
ลืมสอบเนาะ
แม่นครับ
เลยเนาะไอ้เนาะ
แม่นนะคือเลยเมื่อกี้ ครับ
หลังนี้มันคิด
โอ้โหอุ้ย
คือ
แตกสวดสวดคือกันครับคุณ
ถูกหลังอยู่เนาะ
โอ้ยโดนคู่หลังอยู่ครับ
อ้นโต้นค่ะอ้นโต้น
มันโตนมันเชิงศิลป์เลยครับบัดน ระวังไอช่อนกั้งโดด ปื๊ดครับผม โอ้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 
ติดเลยจ้ะ โดดไว้แห้งได้เพิ่นเลย
นี่ครับ นะครับลำห้วยที่จะต่อไปอีกครับหลายหลังอยู่พุ่นครับผมทานรุนน้ำกันอีกไปครับผม
ตัวหันละไอ้
<laughs> อยากอยู่ไก่ชิดครับผม
อ๋อจานมือหลวงซะแล้ว
บ่มื่นดอกบ่มื่นบ่มื่นโอ้งามอยู่ครับมันก็งามครับผม
กัน
หมานครับสั้นน้ำออกไม่คิกนั่นแล้ว
ที่ยานตั้งแต่
ต้นตุ่มบ่ได้ผูกบ่
ผูกอยู่ยาน
เออ
มีแต่ไม่อยู่
นี่ครับ
โอ้ยลูก
นั่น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 โอ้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 คุบคุบคุบเว้ยเขาต้องว่องไว
อันนี้ เดี๋ยวมันโอ้โอ้อีก
เลือกปลากังใส่อันนั้นบ่
ใส่ถุงแยงบ่
ใส่ถุงแยงเนาะคือได้บ่
ได้
โอ้งามครับใส่ที่สวยอีกที่เก่าครับ อีกหลังนึงครับให้พี่กิ๊กเกี่ยวมาเลยครับเพอกิ๊กไปนำไก่บ่ได้ครับผมเพราะว่าสถานที่มันบ่ปานใดครับ
ใส่ง่อยหินไว้เลย
แม่นมันบ่โอ้งามๆคือเก่าครับ
มาอยู่อ่านมาอยู่ งามแบบคือด้วยเนี่ย
แล้วชิบบ่ครับ หลังเมื่อกี้นี่โอ้ยปลาซิวหางเหลืองปลาซิวเขาครับนี่ งามๆอีกคือเก่าครับ
จ้ะ ปลากั้งข้างหลัง
แม่นครับ ตัวนี้หลังต่อไปครับผม อีกหลังหนึ่งครับผม สถานที่คับแคบครับ บ่ค่อยมีฝั่ง น้ำเต็มฝั่งเบิดครับผม หม่องย่างได้ยากแน่ครับผม ก็ต้องไปทีละช็อตเอาครับผม
มีปลาบ่หลาย
ทำเรือหลายบ่
แม่น
ส่งไปแต่มีปลาติ อุ้ย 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 โอ้ บาดนี้ ปลากระเดิดพี่น้อง
ปลากระดี
เต็มเลยบาด เอา คือมีปลากระเดิดเท่าไหร่
จ้า
เออ เอา
ปลากระดีกินห้ำบ่เก่งวะ
แม่นครับ ไปใส่เทิงเนาะ
ไปจ้ะ อู้ เจ็บ ปลาช่อนกั้งบางส่วนเมื่อกี้เอาออกใส่ถุงยางไว้นำเนี่ยเด้อจ้ะ
แม่นครับ
เพราะว่าย่านเพิ่นโดดเนาะ
แม่นครับ
เอาลงมายามช่วงนี้บ่มีฝั่ง โอ้ มันบ่มีฝั่งนะจ๊ะพี่น้อง ย่านเพิ่นโดด
นี่ครับ
เตรียมฝาไว้ก่อน
เตรียมฝาปิดป่ะ
นั่นจ้ะ
เอามาปลาอันหางแดงก็มีตัวนี้
หางแดงก็มี กระเดิดก็มี
เนาะ
ถ้ากระเดิด ปลากระเดิด ปลากระดีนี่เพิ่นยังเพิ่นเกาะดีแท้ๆ
ปลาลังกอบ่เขาเอิ้น
อันนี้หลัง
ปลาลังกอเนาะ
ปิดไว้ก่อน
ปิดไว้ก่อน
เคลียร์อันนี้
ดังนี่ค่อยๆไปเด้อครับ ย่างนำน้ำบ่คือย่างทางโคกปานใดครับ ย่านไปสะดุดหินล้ม
ยกเลยบ่
ยกเลยจ้ะ
หาแล้วบ่
นี่ปะ โอ้โห อุ้ย ปลาหางแดง ปลาลังกอ แต่ตัวงามครับ ใส่งามๆเลยครับ
ตัวใหญ่ๆเลยจ้ะ
นี่เนาะ จ้ะ นี่ครับ เอางามอยู่ครับ ไป แม่กิ๊กออกไปทางหนองๆเลย หมุนปลาไผ่ไป
หกๆ เลยนะ
หกแห้งครับ เอาหลังมาหันนี่ครับ ผมเอามาตั้งหม่องได้มีโขดหิน พอได้เปิดใส่ได้ครับผม พอเปิดระวังแน่ครับ พอปลากั้งมีอยู่ตัวหนึ่งนี่นะครับผม
หลายตัว
หลายตัวอยู่เนาะ เอาใส่งามๆเลยครับนี่
จ้า
โอ้ ปิ้งตำบักถั่วพี่น้องเลยบ้านนี้ สุดยอดครับผม อู้ กระแสบครับ ปลาแคลเซียม ไป รุ่นหลังต่อไปครับผม โอ้นครับ มีอีกหลังหนึ่งด้วยครับ
ติดทางนอกก็มีไอ้
ใช่ละ
นี่ปลาอันปากแหลมนี่ติดทางนอก
โอ้ เพิ่น โอ้ โซเพิ่นหมุนทางนอกเลยครับนี่ บ่ โอ้ งามอยู่ครับ ใส่
งามอยู่ ก็หลายอยู่
เนาะ
ปลากั้งก็มี ปลาอันก็มี ติดทางนอกก็ตัวบักใหญ่เลย
ปลาปากแหลม
ปลาปากแหลม
หาหม่องเอาไปวาง
ใส่ เรื่องเนาะ
ครับ ไปแม่น เอาไปไว้เทิงๆ เมื่อกี้
มา
โอ้ ครับพี่น้อง นี่นะครับหลังหันบ่ทันได้ใส่ครับผม
ไม่อะ
หาโขดหินใส่ บ่ออกดอกปลากั้ง
อันนี้นะคะ
ใส่เลย ปลาปากแหลม <laughs> เอิ้นปลาหยังปลาสะทุงเนาะ
จ้ะ
ติดทางนอกต้องใส่เพิ่นสวบปลาทางนอก
สวบปลาเพิ่นสิสวบกินปลาข้างในเลย
ปลากั้งเด้อ
โอ้ยลูกข่อยเป็นพญา
โอ้ตกน้ำเรียบร้อยแล้วเนาะ <laughs> ถือว่าหลายเติบอยู่เนาะมื้อนี้
จ้ะ
ได้อีกหลังหนึ่งเด้อครับหลังสุดท้ายอยู่พุ่นที่ลงไปเอามาแล้วครับ
มีหยัง
พากลับบ้านครับผม
หลังสุดท้ายมีอะไรหรือเปล่าเนาะคือมิดแท้
นะครับหลังสุดท้ายครับ ให้แม่กิ๊กลงไปเอาครับผมผู้เพิ่นไปของมาของ นี่ครับ
เพราะว่าเห็นโตมอยู่ที่เหลน
เออ คือว่ามีอยู่ดอก อ้าว
หลังสุดท้ายทำไมเป็นแบบนี้ห้ามเหลือหลายเลย
ปลามีประมาณจักตัว
ปลามีอยู่สี่ตัว
เออ บ่คู่กันซ้ำเฮ้ยครอบครัวมีหาคน ปลาสี่ตัว
หลังสุดท้ายมีสี่ตัวค่ะ
เอาวันนี้ก็ได้หลายเติบอยู่ดอกครับ มีหลังบ่ถือเนี่ยก็มีครับผม แล้วก็จะจ้อ ปลาก็มีอยู่ในน้ำพุ่นครับมันหังบ่เข้า
ปลาหลายดิ
เนาะเอามาใส่ไม่คิก
นี่แบบใดนี่คือว่ามีหมองเปิด
ซิปที่นั่น
ซิปเหรอคะ
แม่นครับ
ออกบ่อ้าย
หลุดซิป
<laughs> ปลามันออกทางซิปเปิดบ่
บ่ฮู้แหล้ว
ตุ่มขาดบ่สมบ่ดีบ่องซะ
แต่เฮ็ดบ่ดีเพิ่นก็ออกแล้วเพราะว่าเพิ่นเกิดอยู่ในน้ำบ่ <laughs> นี่ครับตัวงามอยู่ครับ แต่หังได้สี่ตัวครับหลังสุดท้าย เอาแล้วนี่ก็จะพาพ่อใหญ่แม่ใหญ่กลับนะครับ
นี่ๆๆไปแล้ว
โอ้โอ้โอ้ท่านมาเนาะลงน้ำอีกเนาะ
ทันเด้ออ้ายทันเด้อ
บ่นี่ครับ
เพราะว่าปลากังเฮาเอาออกดิ
ปลากังเอาออกปลากังสิได้ประมาณหลายเติบอยู่ครับ
นะคะเอาบ่ได้เอาออกเบิดดอกค่ะออกแต่ม่อนทั้งเทิงเนาะ
แม่นครับ นี่ครับขึ้นจากห้วยจากหนองแล้วครับ ผมเอาพยายามของแม่กิ๊ก ปีนภูปีนผาขึ้นไปครับผม ไปสรุปผลงานกันอยู่รถพุ่นละครับว่าได้หลายไปเลยครับผม
ปีนหอยปีนหอว่าสะ
แม่นครับ เอ้าขึ้นไปเรียบร้อยแล้วครับผมเหลือแต่พอกิก
ให้ดึงอยู่
ก็ต้องเริ่มเบอร์ใส่กันนะครับพวกนี้เนาะ นี่ครับผมไป ครับผมไปเบิ่งผลงานกับแม่กิ๊กครับนั่งถ่ายอยู่ผมครับผม กะมาหอดรถพอดีครับผม นี่ครับ ตุ่มก็เอาตากให้มันแห้งจักหน้อยก็สิเอาใส่สอบเมื่อครับผม นี่แหละครับ
ตัวหนึ่งมันตากก่อนก็ใส่
แม่นครับม้วนตากก่อนใส่ก่อนครับผม นี่ครับผมไปเบิ่งผลงานเลยครับผม
ค่ะ ครั้งแรกของปีเนาะ
แม่นครับ
ครั้งแรกของปีพี่น้องตุ่มกะสิห่างๆแหน่จักหน่อยอยู่ดอกจ้าสม
ตัวขาดตัวบ่ขาดเนาะ
แม่นค่ะ ปองบ่เห็นเบิดก็มีจ้ะถือว่าหมานอยู่จ้าได้เทิงปลาช่อนกั้งเขาได้หลายตัวแห้งน้อยเนาะ
แม่นครับปลากั้งครับผม
เมื่อกี้เอาเทใส่รวมกันละเด้อจ้ะเพราะว่าตอนแรกอยู่ในถุงแยงจ้ะพี่น้อง
แม่นครับ
จ้ะกับปลาขาวเนาะ
แม่นครับ
ปลาขาวตัวงามๆปลาซิวขาวอยู่ข้างล่างอีปูอยู่ข้างล่างค่ะพี่น้อง
ครับ
แต่อีปูสองตัวเนาะ
ครับปลากั้งกับตัวใหญ่ๆครับผม
จ้าถือว่าหมานอยู่จ้ะ
ถือว่าหมานอยู่ครับ อยู่ประมาณ2 โลกว่าๆอยู่ครับเนี่ย
จ้ากินบ่เบิดเลยพี่น้อง ก็สิได้แจกพี่แจกน้องพุ่นละจ้าตั้งสิกินเบิดจ้าพี่น้อง
แม่นครับผม
จ้าสำหรับคลิปมื้อนี้เนาะจ้าวันที่5 มกราคมปี2567เนาะจ้าเมื่อกี้ก็พอกี้กับผ้าลงหอยลงหองหาใส่ตุ่มปลาใส่ตุ่มปุงเนาะ
แม่นครับผม
ก็ถือว่าหมานอยู่จ้าพี่น้องพอได้อยู่ได้กินอยู่จ้าก็ถ้าชื่นชอบวิดีโอคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนำเนาะจ้าเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องแม่กิ๊กพาลุยจ้าแม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามทุกการติชมทุกกำลังแรงใจคือเก่าจ้าขอบพระคุณ FC ทุกคนทุกท่านเนาะจ้าที่คอมเมนต์ดีๆเข้ามาให้กำลังใจแม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กจ้า
ครับผมขอบพระคุณหลายๆครับผม
จ้าขอบพระคุณทุกคนทุกท่านที่อวยพรปีใหม่เข้ามาเนาะจ้า
ครับผม
ขอให้ FC พี่น้องทุกคนกะสุขภาพร่างกายแข็งแรงอยู่ดีมีแห้งเนาะจ้ามีโชคมีลาภมีแห้งรวยๆจ้าตลอดปีตลอดไปจ้า
ครับ
มีความสุขความเจริญทุกคนทุกคนเนาะจ้า
ครับผม
สำหรับคลิปมื้อนี้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ฝากไว้เพียงส่ำนี้ละจ้าเอาไว้พ้อกันใหม่มื้อหน้าว่าแม่กิ๊กสิพาไปหาหยังพิกัดใดจ้ามื้อนี้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กขอตัวกลับบ้านก่อนจ้าขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ FC ทุกคนทุกท่านครับผม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามทุกการติชมทุกกำลังแรงใจคือเก่าครับผม ขอบพระคุณหลายๆครับผมที่เขามารับชมช่องแม่กิ๊กพาลุยครับผม ขอบคุณครับผมกลับบ้านครับผม